สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่า Happy New Year นะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกับ Holiday ที่ผ่านมานะคะ ก็วันนี้นะคะก็มาพบกันที่ปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ กับผมทรงใหม่นะคะ ที่เคยตัดแล้ว ถ้าใครติดตามมาก็จะรู้ว่าเหมือนเดิมนะคะ ก็แค่อยากให้เออขี้เกียจขี้เกียจสระผมหนึ่ง อยากให้มีความสดใสขึ้นอีกหนึ่งนะคะ ก็เลยไปตัดผมมาเมื่อวันก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็หน้าเก่าหรือหน้าใหม่ก็ไม่รู้ เออ <laughs> ก็ให้ลองทายกันนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เนื่องจากช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาของเซลล์มันเยอะมากทุกคน แล้วเมย์ก็คือมันยังไงต้องได้ต้องโดนนะคะ ก็จะมา unbox นะคะ เล็กๆน้อยๆกับแบบ plus review นะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันจ้ะ แต่ก่อนจะไปดูกันนะคะ ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด turn on notification กดนั่นกดนี่กดคอมเมนต์ให้เมย์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ไปดูกันเลยจ้า โอเคทุกคนสิ่งที่จะมา unbox วันนี้นะคะ อาจจะเห็นไปแล้วในแบบต้นคลิปนะคะ ก็คือน้องกระเป๋า เล็กๆ ใส่อ่อมเศษเหรียญนะคะ เป็นแบบกระเป๋าใส่เหรียญหรือว่า coin pouch นั่นเองนะคะ เรียกว่า mini coin pouch ของ Bottega Veneta นะคะ ก็ทุกคนอาจจะรู้แล้วแหละว่าเป็นแบรนด์ใหม่ที่เมย์ชื่นชอบ จริงๆเขามีอยู่นานแล้ว แต่หลังจากเปลี่ยน director ก็คือเมย์ถือว่าเป็น rebrand ใหม่นะคะ ก็คือชื่นชอบมากนะคะ เพราะว่าสไตล์ของเมย์ก็หนึ่งคือไม่จูบุนะคะสองต้องเก๋ๆ ดูแบบว่าเอ่อ masculine plus feminine เอ่อใส่สูทอย่างนี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ของเมย์ เพราะฉะนั้นน้องคนนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์หนึ่งในเรื่องดีไซน์ แล้วก็สองในเรื่องราคาด้วยนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวยกกล่องขึ้นมาให้ดู ถ้าใครดู รีวิว Bottega ไปแล้ว สองสาม อันนะคะ ก็จะรู้ว่าอันนี้เป็นแพ็กเกจเก่านะคะ เป็นกล่องเก่า เพราะว่ากล่องใหม่เขาเป็นสีขาว แล้วก็ตัวสกรีนเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจเก่านะคะ เปิดก็จะคือยกขึ้นมาอย่างนี้นะ เดี๋ยวเมย์เปิดให้ดู โอเค เปิดมาแล้วนะคะ ในกล่องก็จะมี card อยู่อย่างนี้ ซึ่งเมย์จะไม่แกะนะ ก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงอะเออ แต่ว่าเมย์จะไม่แกะออกมานะคะ แล้วก็น้องจะอยู่ในถุงผ้านะคะ ซึ่งก็เป็นรุ่นเก่า ถุงผ้ารุ่นเก่าจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน แล้วก็ตรงสายของถุงผ้าจะเป็นหนังนะคะ จริงๆไม่ได้พูดไปแล้วใน ไอ จี ที วี ถ้าเกิดใครติดตามทาง ไอ จี ก็ไปดูใน ไอ จี ที วี ด้วยก็ได้นะ โอเค ออกมาก็น้องอยู่ในกระดาษอย่างเงี้ย ย่นๆนะคะ อันนี้เมย์ได้มาจากเว็บ Retailer นะคะ จากราคาเต็มคือลดเยอะมากทุกคนคือลดเกินครึ่งอ่ะ เดี๋ยวเมย์จะแปะราคาเต็มแล้วก็ราคาที่เมย์ได้มาให้ดูนะคะ คือมันรู้สึกว่าคุ้มมากก็เลยแบบว่าซื้อให้ซื้อก็ได้ เนี่ย จะเป็นแบบเหมือนเหมือนคลาชที่เขาออกมารุ่นหนึ่งของเขาเลยอะที่เป็นขนมจีบใบใหญ่นะคะ เหมือนย่อส่วนลงมาเป็นใบเล็กนะ ข้างในก็จะมีกระดาษ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดู แล้วก็จะมีแบบ number ตรงนี้นะ เหมือนใบใหญ่ทุกอย่างเลยทุกคน แล้วก็จะมีเนี่ย Bottega Veneta ตรงนี้นะจ๊ะ ก็จะเป็นแบบแม่เหล็กเนี้ย ดมก่อน ใครเป็นโรคจิตชอบดมหนังบ้างอะตอนนี้เหมือนเป็นช่องแบบรีวิวกระเป๋าไปแล้วนะคะ เพราะว่าเสียงตอบรับจากเพื่อนๆดีนะ แล้วก็ก็นอกจากแบบเครื่องสำอางและต่างๆ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เมย์ชอบนะคะ obsess อืมหอมมาก หอมหนังมากนะคะ แล้วก็นุ่มนะ smooth มาก แล้วก็มีสายห้อยคอมาให้ด้วยนะคะ ก็วิธีใช้นะเมย์คิดว่านอกจากจะแบบพกในกระเป๋าเก๋ๆอ่ะคล้องมืออย่างนี้ ใส่ลิปสติก ใส่บัตร credit card อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถนำมาห้อยคอได้ด้วยทุกคน เดี๋ยวยืนให้ดู นี่ห้อยคออย่างนี้ ใส่กับเกงยีนก็ได้นะคะ จะใส่ทำไมก่อน <laughs> คือจะให้ดูว่าเออ เนี่ยมันก็เก๋ๆอ่ะ คือมันคุ้มราคานะคะ ก็อดที่จะซื้อไม่ได้นะ หอมมากเลยอ่ะ คือรุ่นนี้นะทุกคนมันจะมีออกมาหลายสีเหมือนกัน มีสีฟ้า สีดำ สีแดง เป็นรุ่นแบบสานสานก็มีนะคะ ซึ่งเมย์คิดว่าราคามันก็เท่ากันหมดเลยนะทุกคน ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปลองดูกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูแค่สั้นๆแค่นี้ก็พอนะ แล้วก็เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถมา request คอมเมนต์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่า เออ นั่นแหละ ก็ไม่อยากจะทำแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวไง โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะจ๊ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ค่ะ